ภิกษุทั้งหลายตักาคตผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธ,ธะได้ประกาศอนุตริยาธรรมจกักให้เป็นไปแล้วที่ป่าอิสิปาตน,นะมะลึกคทายวันใกล้นครพราณสีเป็นธรรมจักที่สมณะหรือพราหมณ์เทพมารพมหรือใครๆใ,ในโลกจะต้านทานให้หมุนกลับไม่ได้ข้อนี้คือการบอกการแสดงการบัญญัติการแต่งตั้ง การเปิดเผยการจำแนกและการทำให้เข้าใจได้ง่ายซึ่งความจริงอันประเสริฐสี่อย่างสี่อย่างอย่างไรเล่าสี่อย่างได้แก่ความจริงอันประเสริฐคือทุกความจริงอันประเสริฐคือเหตุให้เกิดทุกความจริงอันประเสริฐคือความดับไม่เหลือของทุกและความจริงอันประเสริฐคือทางํำเดินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกพิจนดทั้งหลายแตถาคตผู้ละหันตัสมาสัมพุทธะ ได้ประกาศอนุตตริยธรรมจักให้เป็นไปแล้วที่ฝ่ายศิกนามาเลขายวยานใกล้ท้งคอนพราณสีเป็นธรรมจักที่สมณะหรือครามเทพมาทรทมหรือใครในโลกจะต้านทานให้เหมือนกลับนี้ได้ข้อนี้คือการบอกการแสดงการบัญญัติการแต่งตั้งการเปีเิดเผยการจำแนกและการทำให้เข้าใจง่ายซึ่งความจริงและประเสริฐสียางเหล่านี้แล